สวัสดีครับพี่น้องครับ น้องพี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นคูโบต้า L สองสี่ศูนย์ครับยี่สิบสี่แรงนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์สองสูบนะครับ มาพร้อมกับบุ้งจีนะฮะบุ้งจีบุ้งจีตัวนี้ก็จะยกได้ประมาณสามเมตรนะครับ สำหรับท่านใดที่หาไปใช้ในฟาร์มในสวนนะครับ ใส่ หางตัดหญ้านะครับใช้ในฟาร์มนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ราคาเบาๆนะครับคันนี้ราคาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ นะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ตัวนี้ก็จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะครับ นี่เราก็จะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ L ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ศูนย์นะครับ หรือสองสี่ศูนย์นั่นแหละครับ อ่า ก็สภาพก็สวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ ก็จะมีซินล้อหลังนะฮะที่รั่ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็มีซินกระบอกนะครับรั่วเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ สภาพตามนี้นะครับ ยางดีนะครับ ยางหลังดีนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สำหรับท่านใดหาไปใช้นะครับ ในไร่ในสวนในฟาร์มนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ราคาเพียงหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านเราก็ มีรถให้เลือกชมอยู่หลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ มีให้เลือกมากกว่าห้าสิบคันนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เครื่องดีครับ สตาร์ทติดง่ายนะฮะ อ่ายกลุงจี ครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็ยกได้ประมาณสามเมตรนะครับ ยกได้เป็นน้ำหนักประมาณสามร้อยโลนะฮะ อ่า เอาความหาย ครับ อ่าอ่าท่านใดสนใจก็เอาไปใช้ในไร่ในฟาร์มนะครับ ตักขี้ไก่ตักขี้วัวนะครับ ใช้ในสวนในฟาร์มนะครับ ก็เข้ามาทดลองขับก่อนได้นะครับ นะครับร้านเราอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อ่าตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ อยู่ถนนเส้นตากฟ้าตาคีนะครับ อายกให้สูงสุดสิ ครับ ประมาณสามเมตรนะครับ ยกสูงสุดประมาณสามเมตรนะฮะ ก็สนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ มาทดลองขับก่อนได้นะฮะมาดูตัวจริงๆก่อนนะครับ ถูกใจแล้วค่อยซื้อนะฮะซื้อรถถูกใจแล้วค่อยซื้อนะครับ ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีมารีวิวเรื่อยๆนะฮะรถเรามีเยอะนะครับ ยังไม่ได้รีวิวอีกหลายคันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบ รีวิวแต่เพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ